มือวางไว้บนเอาหัวหน้าบอกฉันค่ะ I'm fine, thank you, and you? มือวางไว้บน มือวางไว้บน จับหัวจับไหล่แล้วก็ตบดังๆค่ะ หนึ่งสองสาม ดังลง ดังชายน้ำชายเย็น ดังน้ำพาอากาศ พร้อมหรือยังคะ
หน่วยอะไรใครรู้บ้างเอ่ย
หน่วยต้นไม้
หน่วยอะไรคะ
หน่วยต้นไม้
วันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้
หน่วยอะไรคะ
หน่วยต้นไม้ที่รักแอปเปิ้ล
วันนี้คุณครู
ผมชอบต้นอะไรต้นกระบองเพชร
บ้านใครมีต้นไม้บ้างยกมือขึ้น บ้านใครมีต้นไม้
ของผมมีต้นไม้อะไรมีต้นไม้เยอะ
ต้นอะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย
ต้นกระบองเพชรแล้วก็
ต้นกระบองเพชรแล้วก็ต้น
ตอนนั้นได้ปลูกแตงโม ของนายดิมปลูกพริกไทย
อ๋อปลูกพริกไทย
ก็ได้ปลูกผมก็เยอะเลย
มีต้นอะไรบ้างที่เด็กๆรู้จักมีต้นอะไรบ้าง
แอปเปิ้ลมะละกอต้นแครอทบ้านหนูอะ
ต้นแครอทต้นอะไรอีก
มะละกอ
ต้นมะละกอต้นอะไรอีกคะ
บ้านหนูอะ ผักชีขนุน
ต้นขนุนต้นอะไรอีก
แตงโม
แตงโมต้นอะไรอีก
ส้มโอ
ต้นมะพร้าวต้นส้มใช่ไหมคะ
ต้นส้มโอ
เด็ก วันนี้คุณครูให้ดูวันนี้คุณครูมีต้นอะไรเอ่ย
ต้นมะม่วงส้มโอ ต้นแอปเปิ้ล
ต้นอะไรคะ
แอปเปิ้ล
ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะสอนหน่วยต้นไม้ที่รักเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักคุณครูจะให้เด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะโดยการเต้นเพลงต้นไม้เคยเต้นไหมคะ
ไม่เคย
พร้อมที่จะเต้นหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วลุกขึ้นย
มันหายากมากเลย
ืน คุณครูจะดูว่าใครเต้นสวยพร้อมหรือยังคะ
ไปอยู่ที่ พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ให้สวยๆเลยค่ะ
Show me a tree, show, show a tree.
เป็นต้นไม้เราเป็นต้นไม้
Show a tree, shake a tree, shake, shake a tree, shake a tree,
ลมพัดต้นไม้ลมพัด
tree, cut the tree, cut,
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
cut, cut a tree, dance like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  a tree. Go around, go, go around, go around, go, go around, go around, go, go around, go around, go, go around the tree.
เราจะมีเต้นไวมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาท่องคำคล้องจองต้นไม้ที่รักเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทีนี้อ่านตามคุณครูคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ใด
ๆต้นไม้ใด
ๆนั้นมีลำต้น
นั้นมีลำต้น
บ้างมีดอกผล
บ้างมีดอกผล
ทุกต้นนั้นมีใบ
ทุกต้นนั้นมีใบ
ส่วนอยู่ในดิน
ส่วนอยู่ในดิน
ในดินนั้นรากน้อยใหญ่
ในดินนั้นรากน้อยใหญ่
กิ่งก้าน
กิ่งก้าน
แขนงทั่วไป
แขนงทั่วไป
ปกปิดใกล้ไกล
ปกปิดใกล้ไกล
ใต้ร่มไม้เอ่ย
ใต้ร่มไม้
ดังหรือไม่ดังดัง
คำคล้องจองต้นไม้ที่รักต้นไม้ใดๆนั้นมีลำต้นบ้างมีดอกผลทุกต้นนั้นมีใบส่วนอยู่ในดินในดินนั้นรากน้อยใหญ่กิ่งก้านแขนงทั่วไปปกปิดใกล้ไกลใต้ร่มไม้เอ่ยคำคล้องจองอะไรคะต้นไม้ต้นไม้
ที่รักวันนี้คุณครูจะมาสอนส่วนประกอบของต้นไม้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ต้นที่คุณครูเอามาคือต้นอะไรเด็กๆรู้ไหมเอ่ย
แอปเปิ้ล
ต้นอะไรคะ
ต้นแอปเปิ้ล
ต้นมาวางไว้บนเด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีกี่ชนิดมีกี่ชนิด มีมากมายใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แต่ละต้นเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนนี่
ไม่เหมือนแต่ที่เหมือนเหมือนกัน
ต้นก็เป็นด้วย
แต่ที่เหมือนเหมือนกันต้นไม้จะมีส่วนประกอบดังนี้ ต้นไม้จะมีส่วนประกอบดังนี้
แล้วก็ใบไม้
ดูอันนี้ดีกว่าใหญ่กว่า อันแรกคืออะไรแล้วเมื่อกี้
ราก
อะไรคะ
ราก
รากอันที่สองก่อนอันที่สอง
กิ่งไม้
นี่อันที่ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้
ต้นไม้
เขาเรียกว่าลำต้น
ต้น ลำต้น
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 เรียกว่าอะไรคะตรงนี้
ลำต้น
ลำต้นอันที่เป็นแฉกๆเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ไม้แห้ง
นี่
ไม้
กิ่งไม้ กิ่งไม้มันจะเป็นแฉกแฉกแฉก
กิ่งไม้จะเป็นยาวๆถ้าเราเอามาเล่นเนี่ยมันจะโดนตามหัว
มันจะแยกออกมาจาก ลำต้น ต่อไปอะไรเอ่ย
แต่ถ้าเกิดมาเล่นแอปเปิ้ล
เนี่ยสีเขียวเขียวอะไรเอ่ย
ใบไม้
อะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้สีอะไรเอ่ย
เขียว
สีเขียว ต่อไปอะไรเอ่ย
แอปเปิ้ล
ตรงนี้ต้นแอปเปิลก็จะมีผลเขาเรียกว่าผล
แอปเปิ้ลอร่อยมาก ผล
ผล ถ้าต้นส้มก็จะมีผลส้มถ้าต้นแอปเปิลก็จะมีแอปเปิล ต่อไปอะไรเอ่ย
ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบหลับหลับหลับนอนไม่หลับ
ดอก ดอกดอก
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบด้านอยู่ที่ต้นแอปเปิลไหมคะดอกกุหลาบ
ไม่
ดอกกุหลาบก็อยู่ที่ต้นกุหลาบใช่ไหมคะ
ดอกกุหลาบต้องสีแดง
อันนี้เป็นดอกของแอปเปิล แอปเปิลออกดอกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นผลใช่ไหมคะให้เราทานได้ใช่ไหมคะใครเคยทานแอปเปิลบ้าง ใครเคยทานแอปเปิลแอปเปิลลูกสีอะไรเอ่ย
สีแดง
รสชาติเป็นยังไงรสชาติ
สีแดงสีอร่อย
หวานใช่ไหมคะแล้วข้าง
หวานอร่อยมีสีแดงด้วยแล้วก็มีขาวขาว
ในแอปเปิลสีอะไรเอ่ย สีขาวเหลืองเหลืองใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกข้างล่างค่ะอะไรอยู่ตรงกลางอะไรอยู่ตรงกลางของลูกแอปเปิล
เหลือง เม็ด
อะไรคะ
เม็ด
เม็ดหรือว่าเมล็ดนั่นเองใช่ไหมคะเมล็ดของแอปเปิลมีสีอะไร
ดำ
สีอะไรคะ
น้ำตาลดำน้ำตาล
สีอะไรคะ สีน้ำตาลหรือว่าสี
ดำ
ดำนั่นเอง ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างแล้วเมื่อกี้
มีดิน
มีอะไรแล้ว
กิ่งไม้ มี
ล่างข้างล่างสุดที่อยู่ในดินคืออะไรเอ่ย
ราก
ราก แล้วก็มีอะไรที่สูงสูงขึ้นมา
ต้นไม้
ลำต้น
ลำต้น
เมื่อกี้หนึ่งอะไรคะรากใช่ไหมคะสอง
ต้น
ลำต้นสามที่เป็นแฉกแฉกเป็น
สาม กิ่งไม้
กิ่งไม้ สี่
สามสี่ดอกกุหลาบ
ดอกเฉยๆค่ะไม่ใช่ดอกกุหลาบนะเนี่ยดอก
ดอก แอปเปิ้ล
อะไรผล
แอปเปิ้ล
ผล
แอปเปิ้ล
ผล ตรงนี้คุณครูเอารูปต้นแอปเปิลมาก็จะเป็นผลแอปเปิลใช่ไหมคะต่อไปสุดท้าย
ใบ
อะไรคะ
ใบ
อะไรคะ
ใบไม้
ใบมือวางไว้บน ไหนกัสเน่มาชี้รากให้คุณครูหน่อยค่ะรากอยู่ตรงไหนลุกขึ้นมาเลยค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว รากอยู่ตรงไหนคะราก ถูกไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย รากมันอยู่ไหน อยู่ในดิน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
มือวางไว้บน แต่เดี๋ยวเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการคุณครูให้รูปอะไรเอ่ย
ใบไม้
ต้นไม้มีอะไรคะ
แอปเปิ้ล
มีลำต้นแล้วก็มีอะไรอีก
กิ่งไม้
มีกิ่งไม้แต่ไม่มีอะไรคะ
แอปเปิ้ลกับ
ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรต้นไม้
ไม่มีใบไม้
ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีใบไม้
ไม่มีใบไม้ใช่ไหมคะ
ไม่มีดอก
แต่เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำใบไม้โดยการจุ่ม นิ้วไปในสีน้ำแล้ว ก็มาพิมพ์เลย พิมพ์เป็นใบไม้เต็มเลย
สวยๆเลย ไม่ออกแล้วครูเดี๋ยวไปล้าง พร้อมหรือยังคะ นั่งเป็นวงกลมเดี๋ยวให้หัวหน้ากลุ่มมาเอากระดาษ ไปนั่งเป็นกลุ่มก่อน
วันนี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย
ต้นไม้ที่รัก
หน่วยอะไรคะไม่ได้ยินเลย
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รักเมื่อเช้าเราทำอะไรคะ
ต้นไม้ที่รัก
ทำอะไรเอ่ย
ต้นไม้ที่รัก
เราทำต้นไม้ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูอยากให้เด็กๆออกมาสรุป ว่าส่วนประกอบที่เราเรียนเมื่อเช้าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างใครจะออกมาพูดคะ มาเลยครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายนิฟาดานิสบิรามานครับ ชั้นอนุบาล3/2ครับ
บอกเลยครับต้นไม้
ใบไม้ ใบไม้สีเขียวใบไม้สีเขียว ลำต้น
มีลำต้นอะไรอีก
กิ่งไม้กิ่งไม้ ราก
มีอะไรอีกคะแต่ ของเรามีไหมคะ มีอะไรอีก มีอะไรบ้างคะเพื่อนบอกเมื่อกี้มีอะไรบ้างดังๆอีกครั้งหนึ่งเลย
มีกิ่งไม้
มีกิ่งไม้ไหนกิ่งไม้ชี้ให้คุณครูดูหน่อยค่ะกิ่งไม้ กิ่งไม้สีอะไรคะ
สีดำ
อ๋อสีดำแล้วก็อะไรอีก
ต้น
มีลำต้นอยู่ตรงไหนคะลำต้น
แล้วก็ราก ตรงกลาง
นี่ข้างล่างนี่ใหญ่ๆนี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็
ต่อไปมีอะไรอีก
กิ่งไม้
มีอะไรคะนี่
รากไม้ ใบไม้
มีอะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้สีอะไรเอ่ยใบไม้ของเราสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเก่งมากๆเลย แต่เดี๋ยวดูรากข้างล่างสุดคือรากใช่ไหมคะ รากเวลาเขียนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
รอเรือ
ตัวอะไรคะ
รอเรือ
ไม่ได้ยินเลยค่ะตัวอะไรคะ
รอเรือ
รอเรือลำต้น ตรงนี้
ลอลิง
ลำต้นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ
ลอลิง
ลอลิงแล้วก็ดอกขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ
ดอเด็ก
ดอเด็ก ผล ผลขึ้นต้นด้วยพยัญชนะผอ พอพึ่ง
ผอพึ่ง
แล้วก็กิ่งไม้ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ
กอไก่
กอไก่แล้วก็
ปอปลา
ตัวอะไร ใบ
ใบไม้
ขึ้นต้นด้วยสระอะไรเอ่ยสระไอไหม
ม้วน
สระไอไม้ม้วนแล้วก็บอใบไม้บอไอ
ใบ
บอไอใบพร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนั่งเป็นกลุ่มแล้วเดี๋ยวกลุ่มไหนติดเสร็จแล้วบอกว่าต้นไม้ที่รักแล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆ
ต้นไม้ที่รักดูก่อน ดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดอกมันอยู่ตรงไหนดอก อะไรอีกอะไรอีกยังไม่มีอีกยังไม่ติดอะไรอีก ถูกแล้ว
กลุ่มนี้เสร็จแล้ว ในโชว์ให้เพื่อนดูค่ะโชว์ เก่งมากเลยค่ะนั่งก่อนนั่ง